10 ธันวาคม เซอร์เวียสรีรอย เวลาใกล้จะหมดเข้ามาทุกทีแล้ว ฉันก็ยังไม่สามารถเข้าใกล้หมูป่าตัวนั้นได้ แต่ฉันก็พบช่องโหว่แล้ว
คุยกับกองหน้าเรื่องขาหมู <laughs> กองหน้า อยู่ไหน วิลเลียม วิลเลียม แกอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ เจอละ วิลเลียม
ขาหมูย่าง ฟังดูน่าอร่อยดีนะ นายปล่อยหมูป่าไว้ด้านนอกตัวหนึ่ง ห้องครัวและห้องอาหารยังมีไวน์ชั้นดีอยู่เหรอ ขอบคุณนะ ฉันได้รับแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมด้วยแหละ
ว้าว แรงบันดาลใจอะไรอ่ะ
ฉันควรจะออกไปข้างนอก เพื่อลองเสี่ยงดวงดูอีกสักครั้ง
โอเค ได้เลย ออกไปข้างนอก ไปดูหมูป่า หมูป่า อยู่ไหน อุ๊ย แข็งแล้ว
เข้าไปใกล้ตอนนี้ไม่ใช่ความคิดที่ดีนักนะ
โอเค ไหน เอ้ย เราไม่เสี่ยง เราไม่เสี่ยง ไปดื่มสักแก้วในห้องครัว ใช่เราต้องไปห้องครัว อุ๊ย เอาเดินมาทำไม จะบอกนะคิดจะทำอะไรกันนะ ไม่ต้อง ไปห้องครัว
เมื่อกี้โชคไม่เข้าข้างเลย ขอไวน์สักแก้วหน่อยสิ
ดื่มไวน์ ดื่มสักแก้ว โอเค อ่ะ ไวน์
จิบสักนิดชีวิตดีขึ้นไวน์ หน่อยเจ้าหนูบ้าเอ้ย ไปไหน กลับมานี่เลย อ่ะ แกจะต้องชอบสิ่งนี้แน่ นี่เลยซาลีดอนขวดใหญ่ ดื่มสิ ชอบนักไม่ใช่เหรอ คิดไม่ถึงเลยว่าอาหารที่พวกเราทานกัน เอามาจากที่นี่ ถ้าพกยาตัวนี้ติดตัวไปด้วย อาจจะยุ่งยากไปหน่อย ต้องหาที่ปลอดภัยซ่อนไว้
เฮ้ย เมื่อกี้ใส่ยาเบื่อเหรอ ยาเบื่อ ไปยันโถงทางเข้า เอา แต่ใช่ วิลเลียมเอามากินใช่ไหม ไปโถงทางเข้า
จะเอาของสิ่งนี้ไว้ที่ไหนดีนะ
นั่นสิไว้ไหนดี ซ่อนยาพิษให้ดี ตรงนี้ได้ไหม เอาซ่อนมาตรงนี้ดีกว่า กลับไปยังห้องอาหาร โอ้ย
ไม่รู้ว่าวิลเลียมเอลิสได้เข้าใกล้หมูป่าตัวนั้นหรือเปล่า
ไปตรวจรับผลงานที่อยู่ด้านนอก เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกอะ เอ้ย อะไรวะ มันหิ้วขาหมูไปไหนวะนั่น เอ๊ะ ออกไปดีไหมอ่ะออก ตรวจรับผลงาน หมู แข็งแล้ว
มันแช่แข็งจนติดกันไปหมดแล้ว เปิดไม่ได้เลย ที่ห้องครัวอาจจะมีเครื่องมืออยู่ เช่น มีดแล่เนื้อที่แข็งแกร่งและคมกริบ
ไปหาเครื่องมือในห้องครัว ได้ แต่เมื่อกี้อิฟมันไปไม่ใช่เหรอ อ่ะไปก็ไป เอาไป ไปห้องครัว ไหนดูเด้ เอ๊ะมันมีเหรอ เออมีแหละ อุ๊ย วิลเลียม
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ขาหมูกำลังย่างอยู่ อาจจะต้องรอสักหน่อยนะ วันนี้คุณเขียนไดอารี่หรือยัง
เอ๊ะ ไดอารี่อะไรวะ
ถ้างั้นพวกเราไปดื่มสักแก้วก่อนมื้ออาหารดีไหม
เฮ้ย วิลเลียม อย่า ไม่เอาเลย
แล้วก็จะได้เขียนไดอารี่นี้ให้เสร็จไปด้วย
เฮ้ย
ได้
เอา ไปตอบเขาทำไม
เยี่ยมเลย คุณไปรอที่โต๊ะอาหารก่อนนะ
อ้ายวิลเลียม
วิลเลียมเอลิสนี่เป็นคนที่วุ่นวายซะจริงๆ ฉันต้องจัดการธุระที่ทำค้างไว้ให้เสร็จก่อน หวังว่าในห้องครัวจะมีมีดแล่เนื้อนะ และอีกอย่าง ขาหมูอะไรนั่นน่ะ ฉันไม่คิดจะกินหรอก